แต่เมกี้มาเลย
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ Station House
ใช่
วังเจ้านะครับ จังหวัดตากนั่นเองนะครับ
ไปดูเลย
นี่เราอยู่กันนี่ สวยมากนะครับ มีประมาณ 12 หลังนะครับ มีทั้งหมด 12 หลัง เราอยู่กันที่ 08 นะฮะ บรรยากาศดีมากครับ เข้าไป ไปเลย ไป เข้าไปลูก นี่ฮะ
มาดูครับ
ห้องจะเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับนี่ฮะ
นี่
ใช้เป็นคีย์การ์ดแบบนี้นะครับ ใช้แตะแบบนี้นะครับ คีย์การ์ด นี่กุญแจนะครับ เป็นคีย์การ์ดนะครับมีแอร์อ่ะ
แล้วเปิดได้เลย ด้วยนะ
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
นี่ก็
มาดูภายในกัน
นี่นี่ทีวี
มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ
มีตู้เย็น
มีตู้เย็น
นี่เปิดได้ด้วย
โอ้ มีตู้เย็นด้วยเหรอ
ไม่ได้ล็อกไว้
นี่อ่ะ
เนี่ย
ตู้เย็น
นี่ได้ล็อกไว้
อ๋อ มีตู้เย็น มีน้ำให้2ขวดใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ดูน้ำสิ น้ำมีอะไร เนี่ย Station House นะครับ
ส้มโอ
วังเจ้านะครับจังหวัดตาก
แล้วก็ มีอันนี้
อ๋อ มีมะพร้าว อันนั้นเราเตรียมมาเองใช่ไหมลูก
แล้วก็อันนี้
อ่ะ ไปดูต่อ เดี๋ยวก่อน ตรงเราเข้ามาตั้งแต่ประตูนั้นมีอะไรบ้างลูก
มีเก้าอี
มีโต๊ะเก้าอี้
้
ไว้ทำอะไร อันนี้ไว้ทำอะไรได้
เอาไว้นั่งกินข้าวก็ได้
อ๋อ กินข้าวแล้ว
เวลาเรากินข้าวอะไร
ทำไมในนี้มันมีต้นไม้ด้วยล่ะ
มา
อ๋อ ฮะ
อันนี้บัตร
อ๋อ บัตร เอาไว้ซองใส่บัตรแล้วเดี๋ยวไว้คืนพรุ่งนี้ถูกไหม อันนี้ห้องคืนหนึ่งเท่าไหร่ 490 ใช่ไหมครับ มัดจำ200 บาท ได้คืนมัดจำ200 ตอนที่เราเช็คเอาท์อ่ะทำไมมีต้นไม้ด้วยล่ะเนี่ย
และนี่
ดูต้นไม้ก่อน
ขยะด้วย
อ๋อ มีขยะด้วยอ่ะ ดูต้นไม้ก่อน ดูต้นไม้ ต้นไม้เป็นยังไง
ต้นไม้มีหิน
อ๋อ
พ่อจะทำแบบนี้ไหม
เอาไว้แต่ง สวยๆใช่ไหมครับ
เนี่ยมีก้อนหินด้วย
อ๋อโอเค เก็บที่ครับ อ่ะ มาดู อันนี้คือปากทางเข้ามานะ สวยมาก
สวยมาก
บรรยากาศดี อ่ะ มีอะไรอีก อ่ะ มีถังขยะ มีอะไรอีก มีทีวีด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มีทีวี โอ้โหแอร์นี่ครับ
ตู้เย็น
แอร์อินเวอร์เตอร์ LG นะครับ ใหม่มาก ดู นะครับ Ioniq อะไรด้วย ระบบ นะครับ แล้วมีอะไรให้อีก มี Wi-Fi มี
แล้วก็มี ที่ทำน้ำร้อนด้วย
ชุด อ๋อ
ค่ะ
มีชุดกินกาแฟแล้วก็มีที่ทำความร้อนให้ด้วย นี่ฮะ
แล้วก็มีที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะที่ดูกระจก
อ๋ อ ไว้ดูกระจก ไว้แต่งหน้า
ใช่
มีผ้าเช็ดตัวให้กี่ผืนครับ
นี่
2ผืนใหญ่ 2ผืนเล็ก
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ ไปดูกันต่อ มีอะไรอีกในห้องน้ำ ไปดูในห้องน้ำอ่ะ พาไปดูห้องน้ำสิ
มี ชักโคร
มีชักโคร
ก แล้วก็มีที่
ก ชักโครกมีที่กดน้ำไหม ปกติบางที่จะไม่มีที่กดน้ำอ๋อ
นั่นน่ะ
มีที่ฉีดน้ำ โอเคมีทิชชู่
แล้วตรงนี้ด้วย
โอเค
แล้วก็มีฝักบัวนะนั่นน่ะ
มีอะไร มีฝักบัวแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหม น้ำอุ่นไหมครับ
ใช่
น้ำอุ่นไหมอุ่นไหม
แต่มันพื้นมันลื่น
อ๋อพื้นมันลื่นโอเคอ่ะ นี่ฮะ ระบายอากาศดีมากนะครับ มีที่ล้าง หน้า ถือว่าสวยนะครับห้องบรรยากาศแบบนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ โอเค นี่กองไฟอยู่นี่ ไหนครับอ้าวเตรียมตัวนอนแล้วเหรอ อ๋ออ้าวมีอะไรอีกไหนปิดไฟได้ไหมอันนี้ปิดไฟได้ไหม
ปิดไฟด้วย
โอ้โหบรรยากาศดีไหม
อันนี้ปิดเปิดไฟได้ด้วย
อ๋อไว้ทำอะไรลูก
แล้วก็ปิดไฟ ได้ด้วย
ไหนกดอ๋อปิดหมดเลยใช่ไหมอ่ะเปิดหน่อยนึงโอเค เอ้า แล้วนี่มันอะไรเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ใครเนี่ย
มันคือไมกี้
เมื่อกี้ไปไหนล่ะ
ไปโรงเรียน
โรงเรียนอะไรครับ
มิตรทาวหาย
โรงเรียนอะไรลูกโรงเรียนอะไร
มิตรทาวหาย
เนี่ยโรงเรียนอะไรล่ะ
ลูกอรุ
ลุงอรุณ
ณ
แล้วทำไมมันอยู่ในทีวีได้ล่ะ
มัน เพราะว่า ก็ มันไม่
เพราะเมื่อกี้ลง YouTube ใช่ไหมลูกใช่ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดไฟเราเตรียมตัวนอนกันแล้วพรุ่งนี้เราไปไหนกันครับ
ไปแซดพันอา
ไปขึ้นเขา
ไม่ใช่แซดพันอา
รถชื่อรุ่น Z1000R หรอโอเคเป็น UTV ใช่ไหม โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยใช่ไหมครับ
ที่นอนสูง
ฝากติดตามเมกกี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เรามันดูกันต่อครับ
โอเคครับไปดูเดี๋ยวมาดูกันต่อใช่ไหมครับ
ใช่
มาดูกันพรุ่งนี้ต่อใช่ไหม
มันดูกันตอนนี้ต่อครับ มันดู กัน
Take time with Mikey อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆเดี๋ยว
วัน สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวต่อครับ
ไป
มีเก้าอี้นี้
พอแล้วลูกไปเข้านอนแล้วลูกไป
ว่า ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ประตูแล้วก็ โต๊ะกินข้าวแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ตู้เย็นแล้วก็ถุงข้าว แล้วก็ ฝาแล้วก็ที่นา
โอเค ถือว่าครบนะครับที่นอนหัวเตียงมีปลั๊กให้ชาร์จไฟด้วยโอ้โหครบสุดสุดมาก บอกเลยและที่สำคัญคือตรงนี้ก็ปลั๊กเยอะฮะ สุดยอด อันนี้ก็ปลั๊กฮะเอาไว้สำหรับ ต่อเครื่องเป่าผมนะฮะ นี่ สดจริงๆ โอเคครับวันนี้ โอเคฝันดีครับ Good night
โอ้ย
Good night ก่อน Good night
กุดหน่อย
บ๊ายบาย
มา ดูทีวีกันไหม
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาดูทีวี
อ่ะโอเคโอเคเตรียมตัวนอนแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อยู่
จุ๊บก่อน จุ๊บ Good night ก่อนเร็ว อ่ะพ่อบอกตอนสุดท้ายต้องทำยังไงตอนสุดท้ายเราต้องทำไง ไม่ใช่ตอนสุดท้ายเราต้องสวัสดีผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมอ้าว โอเค โอเค อ่ะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย